โรงละครที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งสถาปัตยกรรมยุคบาโรก ที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับสถาปัตยกรรมไทยได้อย่างงดงาม ประสบการณ์ความบันเทิงอันน่ารื่นรมย์ที่หลากหลาย รอให้คุณสัมผัส และคุณภาวัฒน์ Vice President F&B Theater Division ได้ให้เกียรติต้อนรับ 7th Heaven สู่โรงละครอักษรา King Power ครับ
พี่ภวัตสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
และนี่คือโรงละครอักษราอันโด่งดัง
ครับผม โดยภาพรวมวัตถุประสงค์เราเอง เราต้องการสร้างประสบการณ์ให้สำหรับนักท่องเที่ยว ซึ่งในแต่ละปีเนี่ย เดินทางผ่านเรามาเนี่ยเป็นจำนวนล้านกว่าคน
ครับ
นะครับ เราเองเราก็ต้องการให้เขาได้รับทราบและสื่อในเรื่องของวัฒนธรรมไทย ซึ่งหลายท่านไม่เคยได้เห็นมาก่อน
ครับ
นั่นก็คือ Puppet Show หรือหุ่นละครเล็ก แต่ในปัจจุบันนักท่องเที่ยวก็มีความต้องการ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่เขามาดู โดยที่เขาใช้ช่วงเวลาที่สั้น เราก็ต้องตอบโจทย์เขาโดยที่เอาการแสดงหุ่นละครเล็กไปแสดงให้ในภัตตาคารรามายณะอีก
ครับ
เรามีภัตตาคารรามายนะอีก 600 กว่าที่นั่งนะครับ
ครับและอย่างวัตถุประสงค์จุดแรกเริ่มอะครับเราต้องการให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเขาซึมซับอะไรกับการที่มาที่อักษราแห่งนี้ครับ
ที่ของเราจะเป็นที่แห่งเดียวที่เราสามารถตอบโจทย์กับเขาได้ที่เขาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนสำหรับประสบการณ์ที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทย
โรงละครอักษราให้ความสำคัญตั้งแต่เก้าอี้นั่งในการดูโชว์
ก็คุณก้องลองสังเกตดูนะครับ ในพื้นที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ จะเป็นรูปแบบของเกือกม้า ซึ่งสามารถได้เห็นภาพอย่างชัดเจน
ครับ
อย่างเช่นในการแสดงต่างๆ สังเกตดูได้ว่าจะเห็นภาพได้อย่าง ใกล้ชิดมาก
นอกจากโชว์ของเราเองแล้วเราก็ยังเป็นที่ที่จัดโชว์ของบริษัทต่างๆ
ถูกต้องครับ
ที่มาโชว์อย่างที่นี่มีโชว์อะไรมาบ้างครับ
ถูกต้องครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของทางบริษัท Workpoint Entertainment ซึ่งยังมีอีกหลายบริษัทที่ยังคงนะครับประสานแล้วก็ติดต่อเข้ามาใช้บริการพื้นที่เราเป็นอย่างดีนะครับผม
ครับ เวลาลงละครต่างๆเนี่ยเวลาเขาให้ความสำคัญกันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องที่นั่งแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ stage แล้วก็ไฟ lighting นะครับที่ให้ความสำคัญมากขนาดไหนครับ
ครับ โอ้แน่นอนครับด้วยระบบของ Light and Sound นะฮะเรานำเข้าทั้งหมด
คิดว่าเวลานักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เดินทางมาที่นี่ครับรวมถึงคนไทยที่มาสัมผัสประสบการณ์ที่นี่จะได้ซึมซับความสุข ครับอะไรกลับไปบ้างครับในมุมมองของพี่
สิ่งที่ไม่เคยเห็นและสัมผัสมาก่อน สังเกตดูได้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ เมื่อการแสดงจบลง จะขอการถ่ายรูปทุกครั้งกับนักแสดงของเรา
ซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีของ 7th Heaven มากที่พี่นำโชว์บางส่วนมาให้เราดูด้วย
เราจะมีให้โชว์อยู่ประมาณ 5 โชว์วันนี้สำหรับทาง 7th Heaven โดยตรงครับ
ช่วงหน้ากับงานกาล่าดินเนอร์สุดตระการตาของอาณาจักร King Power การเดินทางที่ให้คุณสัมผัสอีกหนึ่งประสบการณ์อันน่ารื่นรมย์และ 7th Heaven ได้รับเชิญเพื่อเป็นเกียรติในงานนี้เช่นกันครับ